โอเคก็สวัสดีน้องๆชาว XSHOT ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับจะต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วก็คือ ผมถูกโปรนะครับผมสุ่ม ไอ ดี ขึ้นมาเนาะแล้วก็เอา ไอ ดี ไปแจก ซึ่ง ผมก็ตื่นมาตอนบ่ายสองนะครับผม เพราะว่า มันสุ่มแล้วก็เอาไปแจกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ตื่นมาตอน บ่ายสองของวันนี้นะครับผมแล้วก็ มาเห็นมาเห็นแล้วผมก็ไปล็อก ไอ ดี ไว้เนาะพอล็อก ไอ ดี ไว้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีใครเข้ารหัสผมแล้วก็เอาไปเล่นโปรไปเล่นนู่นไปเล่นนี่นะครับผมก็ผม ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม แล้วตอนตอนนี้นะครับผมผมมาเข้าเกมก็ นี่นะครับผม ตัวนี้เลยตัว ละครชื่อกากนะครับผมตัวหัวแคนกากเนาะ จนตอนนี้มัน นี่นะครับผม นี่เลยมันได้เขียนว่า ไอ ดี คุณถูกแบนเพราะใช้โปรแกรมโกงนะครับผมซึ่ง ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับก่อนเลยนะครับผมว่าผมไม่เคยใช้โปรแกรม ช่วยเล่นหรือโปรแกรมโกงแน่นอนอ่าผมสนับสนุนเกมมาโดยตลอดนะครับผมจะมีช่วงที่เป็นเด็กเกาะเบาะหรือสมัยก่อนเลยสมัยนู้นเลยสมัยที่เกมเปิดแรกๆนะครับผมมันก็ต้องต้องมีการใช้โปรบ้างแหละเออก็คือผมจะใช้ประมาณสองครั้งก็คือ โปรลอย อ่าโปรลอยนะผมไปเล่นมัมมี่แล้วก็ใช้โปรลอยช่วงที่ยศยังกากๆอยู่อะยศแบบ อ่ายศสีเขียวๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็สิบเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะครับผมตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเนาะ ใช้ประมาณสองครั้งแล้วทีนี้ผมก็ ไม่เคยใช้เลยจากนั้นผมก็ เล่นมาแบบสุจริตตลอดนะครับผมอ่า สนับสนุนเกมมาโดยตลอดจนจนถึงตอนนี้นะครับผม ก็ไม่เคยใช้โปรเนาะ อ่าน้องๆในแคนกับเพื่อนๆในแคนก็น่าจะ รู้อยู่นะครับผมว่าผมเล่นแบบไม่เคยใช้โปรแล้วก็บั๊กก็ไม่ ไม่แทบจะไม่บั๊กด้วยซ้ำ แต่ว่า ในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ มีการ สุ่มรหัสผมขึ้นมา อ่า อันนี้ก็ จะโทษเกมก็ไม่ได้เนาะก็น่าจะเป็น ดักพาร์ทอะน่าจะเป็นมัลแวร์นะครับผม เพราะว่า จะบอกว่าผมไปเข้าเว็บโปหรือ อ่าใช้โปรผมไม่เคยเข้าเว็บโปนะครับผมผมไม่เคย กด search เว็บโปแล้วเข้าไปเลยอ่าไอสี่หนึ่งหกเนี่ยไม่เคยเข้าไปเลยไม่เคยเข้าเว็บโปนะครับผมแต่ว่า ผมอะ ครั้งที่แล้วตอนนู้นอะ ตอนที่จะอัพ patch Moonlight มานะครับผม ผมเคยไปโหลดโปรแกรม อ่าโปรแกรมอัดคลิปอ่าไปโหลดเว็บไซต์หนึ่งมาแล้วทีนี้ มันมีมัลแวร์ติดมาด้วยก็คือไวรัสนั่นเอง แล้วทีนี้คอมผมก็พังนะครับช่วงนั้น แล้วก็เฟซก็โดนแฮ็ก โดนแฮ็กทุกอย่างเลย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับผม ก็เลยถูกกวาด ไอ ดี ไปด้วยเลย เพราะว่า ไอ ดี ผมบันทึกไว้ใน Google นะครับผม จะกดบันทึกไว้ในเบราว์เซอร์เนาะ ทีนี้เนี่ยอยู่ดีเมื่อเมื่อวานนะครับผม ก็ถูกสุ่ม ไอ ดี เอ่อ ถูกสุ่ม ไอ ดี ขึ้นมาแล้วก็เอามาแจกนะครับผม จนตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าใครเอา ไอ ดี ผมไปเล่นบ้าง จนตอนนี้ ไอ ดี ผมถูกแบนแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็พยายามติดต่อทีมงานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทีมงานเขาจะว่ายังไงเนาะ จะปลดให้หรือเปล่า หรือว่าจะแบนถาวรเลย ซึ่งถ้าเขาแบนถาวรนะครับผม ผมก็คือเลิกเล่นแล้วแหละเกมเนี้ย เพราะผมคงไม่สนับสนุนต่อแหละ เพราะว่าผมทั้งทำช่องทั้ง เอ่อ ทำหลายอย่างอ่ะ อ่า แล้วก็แบบอันนี้ด้วย แล้วทีนี้ผมก็เป็นตัวหัวแคนด้วย ทีนี้อยู่ดีก็มาโดนแบนแบบไร้เหตุผลเลย ซึ่งผมไม่ได้ใช้โปรไม่ได้อะไรเลย ผมก็เล่นแบบปกติทุกอย่าง ซึ่งมันก็เป็นความสับเพร่าแล้วก็มันก็เป็นความจังไรนะครับ ว่าเป็นความจังไรของไอ้พวกที่สุ่มมาแจกด้วยเนี่ย คือความจังไรของพวกนี้ด้วย คือจะผมจะไปโทษเกมก็ไม่ได้อะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองติดต่อทีมงานนะผมว่าเขาจะสามารถอารมณ์อร่วยให้ผมได้ไหม ถ้าสามารถอารมณ์อร่วยแล้วก็ปลดให้ อ่า ผมก็ยังจะเล่นต่อไปนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ปลดแบนให้ผมก็คงไม่ได้ทำช่องต่อนะครับผม แล้วก็คงจะเลิกเล่น แล้วก็ไปหาเกมอื่นเล่นนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ขอลาน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ